นะอัสสุตวาสูตรที่หนึ่งนะ อัสสุตวาสูตรที่หนึ่งเล่มที่สิบหกข้อที่สองร้อยสามสิบ สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณพระเชตวันอารามของท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐีเขตพระนครสวัสถีณที่นั้นแลพระผู้มีพระภาคตรัสเรียกภิกษุทั้งหลายว่าดูกระภิกษุทั้งหลายปุถุชนผู้มิได้สดับจะพึงเบื่อหน่ายบ้างคลายกำหนัดบ้างหลุดพ้นบ้างในร่างกายอันเป็นที่ประชุมแห่งมหาภูตทั้งสี่นี้ข้อนั้นเพราะเหตุไรเพราะว่าความเจริญก็ดีความเสื่อมก็ดีการเกิดก็ดีการตายก็ดีของร่างกายอันเป็นที่ประชุมแห่งมหาภูตดินน้ำลมไฟอ่ะมหาภูตทั้งสี่นี้ย่อมปรากฏ นะ นะก็จะ ปุถุชนมิได้สดับจึงเบื่อหน่ายบ้างคลายกำหนัดบ้างหลุดพ้นบ้างในร่างกายนั้นนะคือในสภาพของเวทนาทางกายหรือร่างกาย ร่างกายแล้วก็มีเวทนามันมันมีความไม่เที่ยงนะ มันเจริญเสื่อมเกิดตายนี่ บางทีคนเราก็ทรมาน แล้วก็รู้สึกว่ามันโอ้มันเสื่อมก็ไม่อยากได้ก็ เบื่อหน่ายเหมือนกันละหน่ายคลายบ้างเป็นบางคราวเหมือนกัน ในร่างกายนี่จะหลุดพ้นบ้างเหมือนกันโอ้เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเขาก็พูดพูดกันอยู่นะไม่เที่ยงหรอกอะไรเนี่ย มันก็ละหน่ายคลายได้บ้างเหมือนกัน นะเป็นบางคราว แต่ตถาคตเรียก นะร่างกายอันเป็นที่ประชุม แห่งมหาภูตทั้งสี่นี้ว่านะทีนี้ แต่พระพุทธเจ้านี่ตรัสถึงกายัสสะนะเรียกว่าจิตบ้างมโนบ้างวิญญาณบ้าง เนี่ยไม่ใช่ง่ายๆนะเรียกว่าจิตบ้างมโนบ้างวิญญาณบ้าง โอ้โหเนี่ยจะเรียกร่างกายว่าจิตคือมโนคือวิญญาณนั่นนะ คนฟังก็จะหูหักเหมือนกันแต่ ภาษาบาลีท่านกำกับมาอย่างนี้เนี่ย ท่านก็เลยจะแปลไปอย่างอื่นไปแต่ก็เลยแปลไม่ได้นะ จะแปลเพี้ยนไปว่าเป็นร่างกายนี่ก็ไม่ได้เลยต้องมีจิตมีมโนมีวิญญาณก็คือกายสะภาษาบาลีคือกายสะนั่นก็คือมีทั้งเน้นมาที่จิตมโนวิญญาณ มามาที่จิตวิญญาณ นะมาที่จิตใจมาที่จิตวิญญาณนะที่อาศัยอยู่ในร่างกายนั่นแหละอาศัยอยู่ในกายนั้น นะอ่าเดี๋ยวมาดูนะดูภาษาบาลี นะดูภาษาบาลีว่ากายสะ ท่านใช้คำว่ากายสะ ทีแรกท่านใช้คำว่ากาย กายสมิงนะกายสมิงนี่คือร่างกาย นะท่านใช้คำว่ากายสมิง นะ ความเบื่อหน่ายในร่างกายเนี่ย นะกายสมิงนี่คือร่างกาย นะที่คนจะเบื่อหน่ายได้บ้างเนี่ยนะบางคราวเนี่ยนะก็เบื่อหน่ายร่างกายนี่แหละเบื่อหน่ายได้บ้างเหมือนกัน นะกายสมิงเนี่ย นะตัวเนี้ยเบื่อหน่ายได้บ้างเหมือนกันร่างกายเนี่ย นะเบื่อหน่ายเหมือนกัน นะ นะ กายสมิงนี่ก็เบื่อหน่ายได้บ้างเหมือนกันท่านว่างั้นนะ อ่า นิพพินังเหมือนกันน่าน่าเบื่อหน่ายเหมือนกันเข้าสู่นิพพานเบื่อหน่ายคลายกำหนัดได้เหมือนกันเป็นบางครั้งบางคราว นะ กายสมิงนี่สภาพร่างกายนี่มันก็ไม่เที่ยงนะเกิดตามเกิดดับเกิดดับโอ้ ไปยึดมั่นถือมั่นมันก็ทุกข์ นะท่านก็ บอกว่าแม้ปุถุชนผู้ไม่ได้ฟังธรรมะนี่ก็บางทีก็เบื่อหน่ายได้เหมือนกันไอ้กายสมิงเนี่ย นะแต่มันต่างกันจากนะ แต่มันแต่มันต่างกันกับกายสะ ที่มีดินน้ำลมไฟอาศัยอยู่ นะพระพุทธเจ้าดูกราภิกษุทั้งหลายนะ ภิกษุขเว นะ อิอิมัตสังนะ ภิกษุขเวอิมัตสังนะดูกราภิกษุทั้งหลาย นะ นี่แหละ จตุมหาภูต ภูติกะภูติกัสสัง นะภูติกัสสัง กับ มหาภูตทั้งสี่ กัสสังกายัสสะเนี่ยกัสสะนะ กัสสะกายัสสะ จตุ จตุ จตุมังต้องอ่านว่าจตุมังเนาะ จตุมังมหา อ่าจตุมมาอ่านว่าตุมเลยแล้วจตุมอ่าจตุมมหา ภูติ ภูติกัสสะนะกายยัส กายสะ นะกายสะกายสะ นะ นี่ท่านเรียกท่านก็บอกว่านี่นะกายสะทีนี้นะไม่ใช่กายอันนี้แล้วนะคนละอย่างกับกายสมิงแล้วนะกายสมิงนี่คือ สภาพในร่างกายเนี่ยตัวตัวร่างกายนี่น่าเบื่อหน่ายแต่กายสมิงเนี่ย น่าเบื่อหน่าย กายสมิงนี่คือร่างกาย ก็ปุถุชนผู้ไม่ได้สดับก็จะเบื่อหน่ายได้บ้างแต่กายสะเนี่ย นะกายสะที่ อยู่ใน อยู่ในมหาภูตรูปทั้งสี่นี่นะอยู่ในดินน้ำลมไฟอยู่ในร่างกายเนี่ย นะ ก็จะ นะ กายสะนี่คืออะไรนะคือจิตคือมโนคือวิญญาณ แต่ก็ตัดถึงกายสะนี่เป็นสภาพจิตมโนวิญญาณ อยู่ไหนละล่ะ นะ นะ เนี่ยท่านก็ตรัสว่ามันเป็น มันเป็นจิตมันเป็นมโนเป็นวิญญาณอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้เนี่ยเนี่ย เป็นจิตเป็นมโนเป็นวิญญาณเนี่ยเป็นจิตตัง มโนวิญญาณังนะ เนี่ย กายศาสตร์นี่แหละ นะกายศาสตร์นี่แหละเป็น จิตเป็นมโนเป็นวิญญาณที่อาศัยอยู่ใน ร่าง อาศัยอยู่ในดินน้ำลมไฟดูดดินน้ำลมไฟมาเป็นร่างแล้วก็อาศัยอยู่โอเคนะเอามาดูตรงนี้ แต่ตถาคตตถาคตเรียกกายสะกันแล้วกันนะอาจารย์ใช้ภาษาท่านเลยกันแล้วกัน กายสะอันเป็นที่ประชุมแห่งมหาภูตทั้งสี่นี้ว่าจิตบ้างมโนบ้างวิญญาณบ้างนะคือจิตคือมโนคือวิญญาณเนี่ยตอนนี้ท่านใช้คำว่ากายสะ ตอนนี้เป็นกายสะต่างกันจากกายสมิงนะ กายสมิง กายสมิงเนี่ยก็เป็น ร่างกาย ร่างกายธรรมดานี่คนก็จะเบื่อหน่ายได้บ้างแต่จิตมโนวิญญาณที่อาศัยอยู่ในร่าง คือมีครบหมดนะมีทั้ง จิตวิญญาณมีทั้งร่างกายมีทั้งจิตวิญญาณ นะ มีทั้งจิตวิญญาณที่อาศัยอยู่ในร่างกายเป็นชีวิต นะอันนี้คือจิตคือมโนคือวิญญาณ นะ จิตมโนวิญญาณเนี่ยพระเจ้าก็ตรัสว่า แต่ตถาคตเรียกกายสะอันเป็นที่ประชุมแห่งมหาภูตทั้งสี่นี้ว่าจิตบ้างมโนบ้างวิญญาณบ้าง ปุถุชนผู้มิได้สดับไม่ได้ฟังธรรมะแท้ คนผู้หนาด้วยกิเลสไม่ได้ฟังธรรมะแท้ๆไม่อาจเบื่อหน่ายคลายกำหนัดหลุดพ้นในจิต นะแต่ในร่างเนี่ยมันบางทีก็เบื่อเบื่อบ้างนะ มีไหมล่ะไม่ติดไม่ยึดในร่างโอ้เบื่อหน่ายเหลือเกินทรมานเหลือเกินโอ้ยบางคนอาจจะอยากตายอยากตายไม่อยากมีชีวิตอยู่แล้วไม่มีไม่อยากมีร่างนี่แล้วบางทีก็เบื่อหน่ายคลายกำหนัดเหมือนกันนะแต่บางทีก็แต่งเชียวเอ้ยสวยหล่ออย่างเงี้ยใช่ไหมเออมีสภาพอย่างนั้นแต่บางทีก็เออ ช่างมันเถอะ ใช่ไหมบางทีคนบ้ายังไม่ใส่ใจร่างเลยก็ยังมีใช่ไหมไม่สนใจเลยจะว่าแต่ปุถุชนธรรมดาเลยขนาดคนบ้ายังไม่ต้องไปแต่งเนื้อแต่งตัวอะไรช่างหัวมัน นะอย่างนี้เป็นต้นนะ บางทีก็เบื่อหน่ายคลายกำหนัดได้เหมือนกันนะในเรื่องของร่าง แต่จิตนี่พระเจ้าบอกว่าจิตนี่ โอ้จะ เบื่อหน่ายคลายกำหนัดในจิตนี่ยากเหมือนกันนะ นะปุถุชนผู้มิได้สดับไม่อาจเบื่อหน่ายคลายกำหนัดหลุดพ้นในจิต นะท่านจี้ลงไปที่จิต เป็นต้นนั้นได้เลยนะ จะกำจัดกิเลสเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้เลยกิเลสที่อยู่ในจิตเนี่ย นะจิตมโนวิญญาณกายสะ เป็น เนื้อหารวม กายสะ แล้วกายสะนั้นก็จะมีผัสสะมากระทบด้วย นะ จึงจะเรียกว่าครบ นะครบองค์ประกอบ นะมีผัสสะจึงมีเวทนาในจิตนั่นนะข้อนั้นเพราะเหตุไรเพราะว่าจิตเป็นต้นนี้อันปุถุชนไม่ได้สดับรวบรัดถือไว้ด้วยตัณหาเห็นไหมในจิตเนี่ยมันมีกิเลสตัณหายึดถือด้วยทิฏฐิว่านั่นของเรานั่นเป็นเรา นั่นตัวตนของเราดังนี้นี่ก็จะมีกิเลสตัณหาน่ะ ได้ตามที่อยากเราก็สุขใจไม่ได้ตามที่อยากเราก็ทุกข์ใจยึดว่าสุขทุกข์นั้นเป็นตัวเราของเรา อันนี้นะเขายึดแล้วเป็นตัวเราของเราเราก็อยากได้สุขไม่อยากได้ทุกข์เท่านั้นนะดังนี้ตลอดการช้านานฉะนั้นมีกิเลสตัณหาอยู่ ถ้าไม่กำจัดมันมันก็ ไม่ได้ ถ้าไม่ได้ฟังธรรมะแท้ก็กำจัดมันไม่ได้ ปุถุชนผู้มิได้สดับจึงไม่อาจจะเบื่อหน่ายคลายกำหนัด หลุดพ้นในจิตเป็นต้นนั้นได้เลยนะก็จะหลุดพ้นจากทุกข์ไม่ได้ นี่เป็นสัจจะอย่างนี้ นะอันนี้พระพุทธเจ้าก็ยืนยันว่าปุถุชนที่ไม่ได้ฟังธรรมะแท้จึงไม่อาจเบื่อหน่ายคลายกำหนัด จากสุขปลอมทุกข์จริงอ่ะนะจากสุขปลอมนั้นจนหลุดพ้นจากทุกข์จริง ในจิตนั้นนะ ไม่สามารถหลุดพ้นได้เลยนะเธอก็ตัดอย่างนี้ นะเอาละ <coughs> ตกลงเป็นอย่างนี้นะคำว่ากายสะ ก็คือจิตมโนวิญญาณ นี่แหละนะกลับมากลับมาที่อ่าทีนี้เราจะกลับไปที่